วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่อากาศดีมากค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่สดใส ดอกไม้บานสะพรั่ง ดูสิคะ ดาวกระจายกลีบซ้อน อันนี้กลีบเดียว ดู เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันค่ะ ลมพัดมาเย็นๆ สดชื่นมากเลยค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ ดอกเทียนสีส้มสวยสะดุดตา